ก็เอาคืนได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าไปส่งน้องเน่เน่แล้วเด้อค่ะ
ก่อน ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำความรู้จักเขาก่อนนะ
อยู่โรงเรียนจ้า แวะซื้อตำถั่วอีกแล้วค่ะ พี่น้องร้านประจำอีกแล้วค่ะ อยากกินเนาะค่ะ
ก่อนอื่น ยื่นมือ
ตำถั่วแล้วแซ่บ
ต่ำนะเขาจะได้มือของเธอได้
อันนี้หมักถั่วดินต้มพี่น้อง
<laughs>
คุณแม่กับพี่สาวส่งมาให้อยู่หนองคายจ้ะ
เขากระดิก ด้วยเรา
เป็นอาทิตย์แล้วเพิ่งถึงเมื่อวานนี่นึกว่ามันจะเน่าบ่เน่าค่ะ
ต่ำ
พี่น้องจ๋า
เขาดมมือผมด้วยฮะฟอก
ยังสภาพดีอยู่ค่ะ กับ
จะจี้จังเลย
กับหน่อไม้หน่อไม้ต้มเนาะพี่น้องหน่อไม้ปี๊บบอกเขาเอิ้นอืม
นี่เป็นวิธีที่หมีแสดงออกว่าเขาชอบเธอ
เขาคิดว่ามือผมอร่อยมั้งฮะ
หน่อไม้ปี๊บอัดปี๊บไว้
ผมลูบเขาได้หรือยัง
หน่อไม้หนึ่งแล้วก็อัดใส่ถุงไว้นะคะเพิ่นส่งมาให้อีกสองถุง
ได้สิ ค่อยๆนะ
เขาตัวนิ่มจังเลย
บ่มีเชื้อราค่ะ พี่น้องเออ
ก็ไม่รู้สิ
สภาพยังดีอยู่บ่มีเชื้อราหยังขึ้นเลยค่ะ
เขาหลงมาเหรอฮะฟอก
ก็อาจจะ
ใช่สิ
หามังกรที่แม่มดคามิล่าบอกไว้ เธอออกตามหาไข่ฟองนี้ในป่าแห่งเวทมนต์พร้อมกับความซี่ทำให้เจ้ามังกรยิ้มได้
กินข้าวพี่น้องหิวข้าว รสบ่เปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ยส้มตำ
เธอจะกลับกลายร่างเป็นมนุษย์อีกครั้ง
ราพันเซล
รส
ข้าเหนื่อยมากเลย
เหมือนเดิมเด๊ะๆ
ข้าขอพักบนผมท่านได้ไหม
ก็แอบตามเธอมา
สาวหน่อยกับเบิ้งเจ้าหญิงพี่น้อง
ง่ายกว่าที่คิดนั่นเนี่ยการพรางตัวในป่าสำหรับเต้าหู้อย่างฉัน
ไม่งั้นมากวนแม่
และหลังจากนั้นสักพัก เธอก็พบรังผึ้ง ถึงแม้ว่าจะมีผึ้งจำนวนหนึ่งบินไปมารอบๆรังผึ้ง มันก็ดูว่างเปล่า
กินตำทั่วจะเศร้าแล้วค่ะ
เจ้าว่าราชินีผึ้งทิ้งรังไปแล้วหรือเปล่าแคปซี่
ข้าว่าไม่นะ ดูนั่นสิ
ทางไปเอ่อ
ปลาแห้งบ่มีพี่น้องมื้อนี้
เอ่อเทือกเขาสุดยอดนะคะ
แม่ค้าบอกตื่นสายบ่ได้เฮ็ดว่าซั่น
ใช่แล้วเพคะ พวกเรากำลังไปถูกทางหรือว่าทาง
กินข้าวอิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ากินข้าวเช้าอิ่มแล้วหนังท้องตึงแล้วจะมาเข้าสวนค่ะพี่น้อง มาเข้าสวนเบิงต้นแตงกวาค่ะต้นใหญ่ขึ้นมาจากหน่อยเลยเด้อพี่น้องเด้อพอกบักหลายได้อยู่สามสามสี่ห้าต้น <laughs> พ่อตั้งบักหลายได้สามสี่ห้าต้นพี่น้องเอ้ยนี่ค่ะใหญ่ขึ้นหลายเติบแล้วเนาะพี่น้อง
ไปหาพิซซ่า
พ่อต้องมาบักถุงหนึ่ง <laughs> ตายเบิด
เขาบอกว่าหัวหอม
เหลืออยู่
มีรสเผ็ด
ห้าต้น
ให้หัวหอมที่หวานฉ่ำที่สุดบังเกิด
นี่ค่ะ
ที่ไปที่บ้านเขา
ให้มันใหญ่อีกจักหน่อยก็สิให้มันใหญ่อีกจักหน่อย
พวกเขาจึงหาย
เดี๋ยว
ด้วยกัน
รอมันโตอีกสักหน่อยสิเฮ็ดห้างแล้วพี่น้องจะเฮ็ดห้างให้เพิ่นละ
อย่างไรก็ตามเขาเขา
ใหญ่อีกจักหน่อยกันเนาะพี่น้องเนาะหลังที่ศึกษาใน YouTube มาให้มันใหญ่อีกจักหน่อยค่ะ <laughs> ครั้งแรกคือกันละจ้ะนี่ปลูกแตงกวาสิได้กินบ่ล่ะค่ะอันนี้ก็มีอยู่ได้พี่น้องแต่ว่าบ่มีดินใส่ละค่ะจักจะเอาไปใส่ใส่ เดี๋ยวรอเก็บผักบุ้งแล้วก็เอาสองต้นนั่นมาใส่ต้นมาใส่ กระถางนี่ดีกะ เก็บผักบุ้งละมนอาญาอยู่ผักบุ้งก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่ละจ้ะสวนผักแม่พี่น้อง ได้กินแน่ไม่ได้กินแน่ตายแน่ยังแน่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่มีแดดพี่น้องอากาศดีอยู่แต่ว่าฝนจะตกบ่มื้อนี้เมื่อวานนี้ฝนตกตอนนั้น ตอนบ่ายบ่ายสามพี่น้องตกหนักเลยค่ะ ตกหนักฮอดพุละหกโมงพุละหกโมงแลงพี่น้องเอ้ยฝน กะอากาศดีอยู่พี่น้องเอ้ยบ่แดด เฮ้ย ต้นมะนาวมีลูกแล้วนั่นน่ะน่ะว้ายบ่ได้เบิ่งโดนแล้วต้นมะนาวออกลูกแล้วพี่น้องยุ่งถึงพุ่นน่ะ โอ้ยจะขึ้นไปถ่ายให้เบิ่งก็บ่ได้พี่น้องสาวน้อยจะขึ้นไปนำ อ่ะซูมให้ดู มันอยู่ข้างบนเนาะพี่น้องอ่าเห็นว่าค่ะนี่ค่ะโอ้ยออกลูกเลยเด้อพี่น้องเอ้ยต้นมะนาว สามสี่หน่วยนี่แหละจ้ะพี่น้องเอ้ยออกลูกแล้วค่ะต้นมะนาวอ้าฮ่าฮ่า สุดยอดสุดยอดต้องไปเด็ดใบมันออกมันบ่พี่น้องมันจังสิมันจังจะดก โอ้ยโอเคโอเค เฮ้ยดีใจพี่น้องนึกว่ามันจะไม่ได้กินมะนาวแล้วนึกว่าจะเป็น ออกแตะใบ มาได้ได้มีหน่วยอยู่พี่น้อง หน่วยบ่ดกหรอกค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นไปเด็ดใบมันเนาะให้มันดกดกอ้ายดีใจ นี่ค่ะพี่น้องหน่อไม้ หน่อไม้ที่คุณแม่กับพี่สาวส่งมาให้ค่ะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ หน่อไม้กับคุณแม่ส่งมาให้ค่ะพี่น้อง หลายอยู่ด้วยจ้ะ นะ น้อยใหญ่อยู่พี่น้องคุณอะเบิ่งดูล่ะโอ้สะอ่อนเนาะ สองหน่ออุ้ยแกงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไว้แกงวันเสาร์มื้ออื่น ไปตลาดตะเช้ากันนะตลาดสดปากน้ำตะเช้า ไปซื้อเครื่องซื้อหยังมาแกงกินกันนะ ซุปพร้อมเออซื้อเครื่องมาไว้ซุปมื้อหน้าไว้แกงพร้อมแกงมื้ออื่นเนาะพี่น้องมันสีแซ่บเนาะพี่ สะอ่อนขอบคุณนะคะส่งตรงมาจากหนองคายเลย จนว่าเป็นอาทิตย์จนว่าเจ็ดมือเอาโหลดพี่น้องเอ้ย ดีใจค่ะพี่น้องไปหาสาวน้อยก่อนสาวน้อยห้องแม่แม่แล้วน่ะอ้าวแล้วทำไมลงมานั่งอยู่ตรงนั้นล่ะลูกขา
นอหลวงพวก
ไอคลิปนี้กับซ้ำนี่ก็ได้จ้าพี่น้องจ๋าฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับเด็กๆได้ด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ